อ่า คราวนี้ อันนาก็เลยบอกบอกว่า我不要我要喝果汁我不要我要喝果汁ฉันไม่เอา我要喝果汁喝ตัวนี้แปลว่าดื่ม果汁ก็คือผลไม้ น้ำผลไม้นะคะ果汁คือน้ำผลไม้คราวนี้เทียนหลางก็บอกว่าว้าเทียนน่า为什么那么多ว้าก็คือแบบว้าวเทียนน่าก็คือพระเจ้า โอ เอ็ม จี 为什么那么多那么多ก็คือประมาณแบบว่า มากขนาดนั้น มากขนาดนั้นเนาะแล้วก็为什么แปลว่าทำไม คือประมาณแบบเทียนหลางเดินกลับมาที่โต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็เห็นอาหารเยอะไปหมดเลย เขาก็เลยถามอันนาว่าว้าเทียนน่ะ为什么那么多ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ คราวนี้อันนาก็เลยบอกเขาบอกว่า因为我饿死了因为我饿死了因为ก็คือเพราะว่าค่ะ เออก็คือหิว สื่อก็คือตาย เลอก็คือแล้ว ความหมายของประโยคนี้ก็คือแบบเพราะฉันน่ะหิวจะตายอยู่แล้วนะ所以我买了饺子ดังนั้นเนี่ยฉันก็เลยซื้อแล้ว ก็คือในเรื่องของเจียวจื้อฮั่นเป่าเปาแล้วก็เหลียงเกอจีต้าน ก็ไม่ได้ดูเยอะเนาะ ซื้อเกี๊ยวซื้อ <laughs> ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ซื้อไข่สองฟองอะไรประมาณนี้น่าจะกินครบทุกมื้อเลยอ่ะต่อมาเทียนหลังก็บอกว่า你是女孩为什么吃那么多哈哈谢谢你是女孩女孩ก็คือเด็กผู้หญิงค่ะ为什么吃那么多ทำไมกินเยอะขนาดนั้นเนาะแล้วเทียนหลังก็ขำออกมาฮ่าฮ่าแล้วอันนาก็บอกบอกว่าซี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 ในที่นี้ถ้าเทียบภาษาอังกฤษก็อารมณ์ประมาณแบบอังกฤษปนไทยแล้วกันเนาะมันก็จะอ่านว่าอีอีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม